สวัสดีวันพุธครับ
เข้มหัสวีรับอยากมีแฟนแต่ไม่รู้จะหาจากไหน เคลียร์จบส้มมารีไม่ติดใจโบกี้ไลออนปมดราม่าร้อนยินดีร่วมงานตามปกติ ป๊อปโชว์วันนี้พบกับนักแสดงและผู้กำกับจากเรื่องเพื่อนไม่สนิท ภาพยนตร์ไทยที่เข้าชิงออสการ์ครั้งที่ 96 ติดตามทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเช่นเคยนะคะเข้าสู่ Pop News Daily ค่ะ เช้านี้อยู่กับ Aim Satida แล้วก็พี่อู๋ธีรยุทธ์ค่ะ
เดี๋ยวได้เจอแน่นอน
ใช่
ผู้กำกับนักแสดงจากเพื่อนไม่สนิทนี่ตัวแทนหมู่บ้านประเทศไทยเข้าชิงออสการ์ในสาขาภาพยนตร์ภาษาต่างประเทศยอดเยี่ยมของปีนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกัน
อืม ใช่แล้ว เดี๋ยวจะพูดคุย อืม
แล้วก็เขาบอกว่ากระแสเรื่องนี้เนี่ยดูเงียบๆแต่ทำไมได้ไป เดี๋ยวเรามีคำถามที่ต้องถามทีมนักแสดงเขาด้วยนะฮะอ่ะ
อืม ค่ะ
มาทีนี้มาดูเรื่องของหนุ่มคนนี้หน่อยนนกุลดีกว่า ยังไง
ยังไงเขายังไงกับแม่แอป
เขาบอกว่ามีการไปแซวกันกลาง IG เพราะเมื่อวานนี้ปล่อยผีเหรอฮะ
<laughs> ปล่อยภาพ
ปล่อยผีแล้วก็มีการปล่อยภาพปล่อยคลิปนะของแม่แอปทักษะออนโอ้โหดูสิ ใช้ได้นะนี่แม่แอปมาเป็นผี
โอ้
แนวไหน
เห็นพี่ยิมมาแต่งหน้าอยู่เนี่ย makeup นี่ก็คือจัดเต็มเลยทั้งหน้าผมนะคะ
อ๋อ ครับผมงานนี้หนุ่มรุ่นน้องที่เคยไปถือผ้าพันคอให้แม่แอปใช่ไหมตอนนั้นเขาไปดูละครเวทีกัน
แล้วเขาก็ birthday กันไปแล้วไงใน IG อ่ะ
ถูกต้องเขาบอกว่ามีการไปเม้นด้วยนะฮะคือแม่แอปเนี่ยก็โพสต์ภาพแล้วก็คลิปเมื่อกี้นะฮะพร้อมกับแคปชั่น I'm gonna อะไรนะ I'm not gonna hurt you
I'm not gonna hurt you
ก็คือฉันไม่ทำร้ายคุณหรอกใช่ไหมแล้วก็ติด
ฉันไม่หลอกคุณหรอก
#HappyHalloween นะฮะหนุ่มนนกุลก็มาคอมเมนต์แซวว่าอย่ามาหลอกนะครับแม่แอปก็ตอบทันทีว่าอ้าวคิดว่าเต็มใจให้หลอก เท่านี้แต่แฟนคลับเด็กคิดไปไกลแล้ว
ว้าย พวกเราเนี่ยไปฟินไปไกลละ
โอ้ยหมอนขาดไปหลายใบเหมือนกันนะมีเสียงสัมภาษณ์ไหมไม่มีนะ
ก็น่ารักดี ไม่มีเราแค่อยากหยิบมาเล่าให้ฟัง
อยากฟัง
แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเจอก็คงได้ถามกันทั้งคู่ว่าความสัมพันธ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับ
เชื่อว่าทั้งคู่คงต้องตอบไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะชัดเจนไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่ง
ไม่รู้
นะคะอ่ะไปต่อที่อีกหนึ่งคนดีกว่าคุณเข้มหนุ่มคนนี้เขาบอกว่าหาแฟนอยากมีแฟนแต่ไม่รู้ว่าจะหาแฟนจากที่ไหนคุณอู๋มีแนะนำน้องเข้มไหมคะ
ครับ งานวัด พอได้ไหมเราอาจจะไปเจอเนื้อคู่ที่กำลังปาโป่งอยู่
ก็ต้องถือว่าเป็นหนึ่งหนุ่มที่เคยเกเรแล้วก็เคยหันหลังให้กับครอบครัวนะคะแต่วันนี้กลับยกให้ครอบครัวมาเป็นที่หนึ่งเลยพระเอกหนุ่มสุดฮอตค่ะคุณเข้มหัสวีนะคะล่าสุดทำหน้าที่ลูกและหลานที่ดีของครอบครัวพาคุณตาไปเที่ยวทะเลค่ะหลายคนคอมเมนต์ชมว่าหูยคุณตาเฟี้ยวมากดูสิดูการแต่งตัว
เหรอ เฮ้ย
นี
โอ้้
เจ้าตัวยังมีการย้อนวันวานนะคะ
จริง
สมัยตอนเป็นเด็กเกเรโดดเรียนบ่อยก็คือเล่าให้เราฟังเลยว่ามีทุกวันนี้ได้เนี่ยเพราะการสั่งสอนอบรมของคุณตา
ๆนึกว่า มีทุกวันนี้ได้เพราะการโดดเรียนไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะว่าคุณตาดูแลนะคะแล้วก็เน้นย้ำให้เห็นถึงความสำคัญเรื่องการเรียน
ครับ อ๋อ
ส่วนเรื่องหลานสะใภ้จะมีให้คุณตาได้เร็วๆนี้หรือไม่เนี่ยเขาบอกเลยว่าตอนนี้โสดอยากมีแฟน
อืม
แต่ถ้าคนไหนเนี่ยเป็นสาวตัวจริงของเขาก็จะพาไปรู้จักคุณตาทันทีนะคะ ตอนนี้ก็ขอใช้ชีวิตแบบสนุกๆไปก่อน เพราะว่าตัวเองก็โสดนั่นเอง
เอาพาคุณตาไปครับ
เออ อ่าเออ
หลานเป็นช่วงปิดเทอมด้วยก็เลยพาไปเที่ยวทะเล
อืมอืมเป็นเห็น
เฟี้ยวจริงครับเฟี้ยวจริงคือก่อนหน้านี้คุณตาเลี้ยงผมก็เลี้ยงด้วยลำแข้งรุ่นเลยรุ่นน้าก็จะดูแลหนักหน่อยแล้วก็มารุ่นผมก็ยังมีความแบบว่าต้องตีให้รู้ก็เหมือนกับเริ่มโตในวงการเขาก็เริ่มสบายใจในเรื่องของการใช้ชีวิตพอเข้มได้เจอกับผู้ใหญ่ที่มีเมตตากับเข้มเขาก็จะคอยสอนนอกจากคุณตาแล้วก็จะเป็นการรับช่วงต่อระหว่างคุณตากับผู้ใหญ่ในวงการ
เออ จ้ะ ไปยังครับ
ยังฮะ
จริงเหรอ
ใช่ครับเขาจะบอกว่าโตกว่านี้ก่อนแต่
เขามองเราเป็นเด็กเหมือนเดิม
ไม่เคยถามนะว่าเราอยากหรือไม่อยาก
อ่า
อยากมาก บอกมาแล้วดีเถอะพี่ไปก็ได้มา
เออ แต่ถ้าเกิดคนไหนเป็นตัวจริงของเข้มต้องพาไปพบคุณตาเนาะ
ต้องพาไปเจอต้องพาไปเจอ
เออ
ก็ถ้าคนไหนเป็นสาวตัวจริงก็จะได้พาไปเจอคุณตาแน่นอน
แชร์หน่อยได้ไหมว่าเราจะไปเจอเนื้อคู่เราได้ที่ไหน
ว่า เจอได้ทุกที่เดินออกไป
เหรอ
กินข้าวสวนกันฟิตเนสร้านทำเล็บ
อืม
เจอได้หมด
<laughs> ร้านทำเล็บชื่อว่าอะไร
แบรนด์นิวสปามาเลย
ครับผมอ่ะไปต่อดีกว่านะฮะสำหรับโบกี้กับส้มมารี
อ่ะ
ก่อนหน้านี้เขามีประเด็นกันแต่ตอนนี้ก็จบแล้วแหละก็คือเคลียร์กันเรียบร้อยคือเขาก็มีคอนเสิร์ต Four Queen
อืม
ที่ไปขึ้นด้วยกันบางคนก็บอกว่าเฮ้ยไอ้ภาพที่มันเกิดขึ้นบนคอนเสิร์ตเนี่ยมันคือการแสดงหรือเปล่าที่แบบมีน้ำตามีการสวมกอดกันแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทางคุณโบกี้กับคุณส้มเนี่ยเขาดูเหมือนจะมีประเด็นกันอาจจะมีการพูดถึงกันในแง่ของการพูดถึงลับหลังจนกลายเป็นประเด็นนี่ชาวเน็ตเขาก็รู้นะ
อืม อืม ค่ะ
งานนี้เนี่ยนักร้องสาวโบกี้ไลออนเธอออกมาเคลียร์เรียบร้อยคราวนี้ถึงคิวของคุณส้มมารีกันบ้างนะครับเขาบอกว่า มีทั้งเรื่องจริงเรื่องไม่จริงแต่ก็เคลียร์ใจกันเรียบร้อยแล้วนะฮะส้มก็พูดถึงประเด็นนี้ด้วยความสดใสบอกว่าเคลียร์จบแล้วตามที่โบกี้เคยให้สัมภาษณ์ไว้ไงซึ่งโบกี้บอกตนไม่ได้ทำตนก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะครับแล้วก็ไม่รู้จะเล่าเหตุการณ์นี้ยังไงเพราะว่าเรื่องขึ้นคอนเสิร์ตเนี่ยมันก็เหนื่อยมากแล้วแต่มันดันมีประเด็นนี้ออกมาก่อนที่จะมีคอนเสิร์ต2วันเพราะฉะนั้นก็เลยต้องคุยกันก่อนขึ้นคอนเสิร์ตอยู่แล้วจะแซงไม่รู้เรื่องแล้วขึ้นไปโชว์บนเวทีเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้แต่พอเคลียร์ใจการปลดล็อกก็มีน้ำตาเกิดขึ้นแบบที่เห็นบนเวทีนะฮะแล้วก็ย้ำว่ามันไม่ใช่สคริปต์มันคือเรื่องจริงความรู้สึกจริงๆ
อืม
ไม่รู้จะเล่าเหตุการณ์ยังไงอ่ะคือเราอะซ้อมมาตลอด2 อาทิตย์ คือแค่เรื่องคอนเสิร์ตมันก็เหนื่อยมากแล้ว แล้วก็พอมันมีเรื่องเนี้ยก่อนคอนเสิร์ต2 วัน มันก็ต้องคุยกันแหละค่ะ เพราะว่าเราไม่มีทางที่แบบแกล้งไม่รู้แล้วไปขึ้นเวทีมันเป็นไปไม่ได้แล้วเราก็โตกันแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นก็คือเราก็เคลียร์ใจกันหมายถึงว่าเราก็คุยกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งโบก็พูดเหมือนกับที่พูดกับพี่ๆนักข่าวอะค่ะว่าแบบเออมันก็มีเรื่องที่จริงไม่จริงอะไรยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าไอ้เรื่องอื่นๆหนูไม่ยุ่งแต่ว่าอย่างเรื่องของหนูอย่างเงี้ยโบเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ทำรวมถึงแบบอย่างเรื่องที่เราเคลียร์ใจกันนะพอมันเคลียร์ใจปลดล็อกกันไป มันก็มีน้ำตาแหละอะไรเงี้ยนิดหน่อยรักกันมากขึ้นไหมอ่ะเอาจริงตั้งแต่แยกกันไปยังไม่ได้เจอกันเลย เพราะว่าไม่มีใครมีคิวที่จะมาเจอกันได้เลยค่ะ เพราะว่าตั้งแต่โฟร์ควีนมาหนูก็ยังไม่ได้หยุดทำงานหนูว่าคนดู หนูว่าคนเสพข่าวมีวิจารณญาณมากพอค่ะคำว่าอะไรอ่ะ คือมันมาแค่เนี้ย ข้อมูลมันมาเป็นแค่ทวิตเตอร์แค่นี้เองอ่ะ มันไม่ได้มีอย่างอื่นเลยอ่ะใช้คำว่าเหมือนเดิมที่เปิดใจกันมากขึ้น เพราะว่าบางเรื่องที่เราอาจจะไม่เคยคุยกันเรื่องนี้ เราก็ได้มาคุยทำงานได้อยู่แล้วค่ะ สบายมากเลยค่ะ เพราะว่า มันอยู่ในวงการใช่ใช่มันโปรอยู่แล้ว
ก็ถือว่าเคลียร์ไปนะคะเพราะว่าคือเรื่องเริ่มต้นจาก
ครับ
Twitter รายหนึ่งออกมาเขียน2 วันก่อนคอนเสิร์ตก็เลยทำให้มันมีประเด็นเกิดขึ้น
ส้มบอกว่าเรื่องมันแค่เนี้ยแต่ว่าเราอาจจะแบบคิดไปไกลเองประมาณนั้นปะแต่ว่าทั้งคู่เขาก็เคลียร์กันเรียบร้อยถ้าหลังจากนี้มีงานก็
รับได้
สบายสบาย
ใช่นะคะไปต่อที่หนึ่งข่าวดีกว่าเรื่องราวของพี่รถเมย์เขาบอกว่าตอนนี้ติดลูกมากๆปกติจะเห็นว่าลูกติดแม่นี่คุณแม่บอกคุณแม่ติดลูกมากเลยนะคะแล้วก็ตื่นเต้นด้วยเพราะว่าลูกฟันน้ำนมขึ้นนี่สำหรับพี่รถเมย์คะนึงนิดนั่นเองนะคะเรียกว่ากลับมาสวยเป๊ะปังเร็วมาก
นะ ใช่ อืม
แป๊บเดียวคือเหมือนเดิมเลยนะคะสำหรับคุณแม่ลูกหนึ่งนะคะหลังคลอดลูกชายน้องคิดเจ้าตัวก็คือฟิตหุ่นจนกลับมาผอมเพรียวนะคะหุ่นลีนมากๆเหมือนก่อนท้องเลยนี่อู้สวยเนาะ ชุดก็คือแบบปังมากเล่าถึงความน่ารักน่าชังของลูกชายนะคะบอกว่าติดลูกมากหากออกมาทำงานเนี่ยต้องแอบดูในกล้อง <laughs> ตอนนี้ลูกชาย10
โอ้โห
เดือนแล้วค่ะเป็นเด็กเลี้ยงง่ายอารมณ์ดีพัฒนาการก็เริ่มมีเกาะแล้วนี่แต่ที่หนึ่งเรื่องต้องระวังคือรูปลั๊กลูกผิวเป็นไหม
เป็นต้อง
ใช่ไหม
เราต้องหาไอ้ตัวพลาสติกที่มันเอาไว้เสียบแล้วปิดแบบให้มันไม่มีรูอ่ะไม่งั้นน้องจะเห็นรูไม่ได้จะเอานิ้วหรือเอา
จะเอานิ้วไปแย่
คือบางทีไม่ใช่นิ้วนะแบบสมมุติเรามีสายชาร์จแบต โทรศัพท์เงี้ยเขาจะเอาสายชาร์จเนี่ยไปแหย่อีกทีนึงอันตรายมาก
เก่งเหมือนกันนะ
ใช่เราต้องปิดให้หมดเลย
เด็กๆเนี่ย ก็ต้องคอยตามประกบนะคะละสายตาไม่ได้เห็นว่าน้องฟันน้ำนมขึ้นครั้งแรกด้วยแล้วก็พูดคำแรกได้แล้วพูดว่าโอ้
ฮะ
<laughs> นี่ตอนนี้ก็ลุ้นว่าจะพูดว่าพ่อหรือแม่ก่อนนะคะลองฟังพี่
เออโอ้ โหถ้าผมเป็นพ่อนี่น้อยใจเหมือนกันนะทำไมไปเรียกมาริโอก่อนอ่ะ
รถเมย์ ว้ายไม่ใช่
ไม่ใช่คนละโอ
ค่ะ
ใช่ได้กลับมาทำงานเยอะขึ้นหน่อยค่ะเพราะว่าตอนที่ท้องก็คือแพ้ท้องหนักก็เลยแบบหยุดงานไปทุกอย่างเลยแม้กระทั่งไปอ่านข่าวยังไปไม่ไหวเลยค่ะตอนนั้นตอนนี้ก็เลยได้กลับมาก็คือต้องพยายามแบบควบคุมตอนท้องโชคดีน้ำหนักรถเมย์ขึ้นมาประมาณ11กิโลลูกเองด้วยแล้วลูกแบบไม่ใช่สายที่แบบอุ้มอยู่เฉยๆได้อะไรอย่างเงี้ย ต้องเดินขึ้นลงบันไดชอบมาก
อ่า
แม่ก็เลยผอมเร็วเลยเดือนผ่านไปรู้สึกถึงความเป็นแม่ เหนื่อยมากแอบดูลูกจากในโทรศัพท์ดูในกล้อง
อืม อ่า
ว่าเขาทำอะไรอยู่เลี้ยงง่ายก็เป็นคนอารมณ์ดีใช่แต่บางทีก็มีอารมณ์ไม่ดีเด็กไม่ได้อารมณ์ดีตลอดเวลา
ท้องแรกแพ้หนักมาก คนที่สองวางแผนไหมคะว่าจะมีไหมหรือยังไง
ค่ะ คิดก่อนนะแป๊บนึงจริงคุณพ่อเขาอยากให้มีคนหนึ่งคุณสามี
คุณย่า ค่ะ
เป็นเพื่อนกัน
อะค่ะ
คุณสามี
เขารู้สึกว่าแบบมีพี่น้องมันดูแบบดีจะได้มีเพื่อนมีอะไรอย่างเงี้ยแต่แม่เหนื่อย
อืม
อืมก็รอเลยคนที่สองมาเมื่อไหร่
ครับผมแต่ว่าคุณแม่สวยจริงเมื่อกี้
เนาะอืม
อ่ะมาดูกันที่คู่นี้กันบ้างเขาบอกว่ารัก 16 ปีเนี่ยมีเคล็ดลับ
อื
ต้องทะเลาะกันชีวิตถึงจะดี
ม จริงไหม
เขาบอกว่านี่คือเคล็ดลับของคู่นี้เลยนะคุณนุ่นศิลพันธ์แล้วก็คุณท็อปพิพัฒน์นี่คือ
อืม
16 ปีมันไม่น้อยไงแล้วเขาบอกว่ายิ่งทะเลาะเนี่ยชีวิตมันจะดีขึ้นมีสีสันนะเขาบอกว่า
นานมาก ค่ะ
16 ปีที่รักกันมาชีวิตคู่มีสีสันต้องทะเลาะกันบ้างเพราะการทะเลาะเนี่ยจะต้องมีการปรับความเข้าใจกัน
อืม
รู้ว่าชอบหรือไม่ชอบอะไรทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยเหนียวแน่นยิ่งขึ้นนะครับซึ่งตอนนี้ก็ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วเพราะว่าคุณท็อปเนี่ยเขาชอบออกไปปาร์ตี้กับเพื่อนๆใช่ไหมเมื่อก่อนนะแต่ตอนนี้ก็คือติดภรรยานะครับเพราะว่าคุณนุ่นก็เป็นทั้ง
โอ้
buddy ที่ให้คำปรึกษาแล้วก็เป็นเลขาส่วนตัวด้วย
เคล็ดลับในการใช้ชีวิตคู่น่าจะต้องทะเลาะกัน มันอาจจะฟังดูแบบลบหรือว่าแบดหน่อยนะ บางครั้งเนี่ยเวลาที่ไม่มีเหตุการณ์อะไรที่มันเกิดขึ้นนะครับ เราอาจจะไม่ได้รู้ว่าจริง ๆ แล้วเขาคิดอะไร
สุดท้ายมันคือการสื่อสารการพูดคุยกันอาจจะจุดประเด็นจากเรื่องการที่ทะเลาะไม่ได้บอกว่าต้องอดทนนะนว่าสุดท้ายชีวิตคู่มันไม่ใช่การอดทนน่ะแต่แค่ต้องคุยกัน
ผมติดนุ่นนะ เมื่อก่อนเนี่ยผมจะชอบมากเลยเวลาไปปาร์ตี้กับเพื่อนๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมไม่ได้อยากที่จะไปเลยอะเวลานุ่นไปไหนแบบนานๆนะผมจะรู้สึกแบบ เฮ้ย เมื่อไหร่จะกลับมา
กลายว่าตอนนี้ก็คือขาดเราไม่ได้รับบทป้าบุญธรรมมีน้องแมวอ่ะขอมายืมเลี้ยงทำให้พี่ท็อปเขาซึมซับไปเห็น part ความน่ารักเดี๋ยววันหนึ่งก็โดนตกเหมือนเรา
อยู่คอนโดตอนนี้มันเลี้ยงไม่ได้ มันต้อง อาจจะมีบ้าน
มันเลี้ยงในออฟฟิศก็ได้
อ๋อ
อยาก
โอเคโอเค
อืมเคล็ดลับนี้หลายคนก็อาจจะเอาไปใช้ได้บ้าง
บางส่วน
<laughs> บางส่วนละกัน
แต่เมื่อกี้เนี่ยที่เขาบอกก็คือเรื่องของการเลี้ยงแมวในคอนโดใช่ไหม
อืม
บางที่ก็ได้บางที่ก็ไม่ได้หรอ
ต้องถามนิติ
หรือบางที่ก็ต้องแอบ
ต้องแอบ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นไม่รู้เหมือนกันอยู่ที่แต่ละคอนโด
ครับผมแต่ถ้ามีลูกเนี่ยเลี้ยงได้สบายมาก
ค่ะ อ่าใช่แล้ว
นะ อ่ะตอนนี้พักกันก่อนนะฮะช่วงหน้าเจอแน่นอนนะครับคุณอัตตาแล้วก็คุณโทนี่อันโทนี่นี่นักแสดงผู้กำกับจากเพื่อนไม่สนิทนะฮะที่เข้าชิงออสการ์ปีนี้เป็นไงช่วงหน้าเจอกันครับ
อืม อยู่กันต่อในช่วงที่ 2 นะคะใน Pop News Daily ค่ะ ช่วงนี้เราอยู่กับนักแสดงแล้วก็ผู้กำกับจากภาพยนตร์ที่มาแรงมากๆตอนนี้ค่ะ เพื่อนไม่สนิทเดี๋ยวพูดคุยกับพวกเขานะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีครับสวั
ครับ
ับ
สดีครับ
สวัสดียามเช้าด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้าง
อ่าเพิ่งทานกาแฟไปครับ
แสดงว่าง่วงเนี่ยตอบแบบเนี้ย
<laughs> ครับ
<laughs> เลี่ยงไม่ใช้คำว่าง่วงแต่ว่ากาแฟช่วยชีวิต
ครับผม
โอเค นะสำหรับคุณอัตตาแล้วก็คุณโทนี่
ครับผม
คุณโทนี่เป็นไงบ้างฮะ
ก็ดีครับผมก็เพิ่งตื่นมาเหมือนกันครับ
เรียบร้อยนะครับแต่ละคน
ครับ
<laughs> เหมือนนัดกันมา
ก่อนอื่น ให้แนะนำตัวไหมว่าในเรื่องน้องโทนี่เล่นเป็นใคร
ครับ
ได้ครับผมก็สวัสดีครับผมแอนโทนีบุเซเล่ครับในเรื่องเพื่อนไม่สนิทผมรับบทเป็นเป้ครับ
เป็น
ครับ
อืม
เป้นะครับส่วนคุณอัตตาคุณรับบทเป็นผู้กำกับ
ครับผม
ผมอัตตาเหมวดีฮะเป็นผู้กำกับแล้วก็เขียนบทเรื่องเพื่อนไม่สนิทครับ
ครับนี่เขาบอกว่าเป็นเรื่องแรกที่เป็นการทำหนังยาวแล้ว
ว้าว
ใช่ฮะ
ก็มาถึงเนี่ยก็คือเรียกว่าได้เป็นตัวแทนหมู่บ้านประเทศไทยเข้าชิงรางวัลออสการ์ในภาพยนตร์ภาษาต่างประเทศยอดเยี่ยมปีนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะผมก็
เป็นไงบ้างความรู้สึกเรื่องแรกอะ
อืม
แล้วแบบโอ้โหมาถึงสมาพันธ์เลือกหนังเราอะเข้าไปชิงออสการ์
ผมก็ผมเป็นความรู้สึก จริงๆผมไม่ได้ แบบคร่ำหวอดในวงการหนัง
ครับ
มานานอะไรขนาดนั้นเลยฮะ
อืม ซึ่งคุณอัตตาทำภาพทำโฆษณาถูกไหมคะก่อนหน้านี้
แล้วก็ โฆษณากับ MV ฮะถ้าก่อนแต่เลี้ยงชีพด้วยโฆษณาแล้วก็
อ๋ อ อืม
ทำ MV บ้างเงี้ยฮะ
อ
อ๋อแสดงว่าห
ครับ
ืม
นังนี่คือไม่ได้กะทำเลี้ยงชีพทำขำๆ
เฮ้ย คือหลังจากอันเนี้ยคืออยากทำหนังเป็นอาชีพให้ได้อะฮะ
ฮะ อ๋อเหรอก็คือเราอาจจะแบบเบนเข็มแล้ว
ครับ
จับจุดเจอทางอย่างนี้เหรอฮะ
ชอบอะฮะชอบพอทำเรื่องนี้แล้วผมภูมิใจกับมันนะฮะแล้ว
อ๋อชอบ ครับ
อืม
ชอบอะไรเงี้ยฮะ ส่วนเรื่องไอ้ที่ได้เป็นตัวแทนไปชิงอะฮะ
ครับ
จริงๆส่วนใหญ่มันเป็นความรู้สึกงงๆแต่ว่าผมมันรู้สึกขอบคุณมากเลยอะฮะเพราะว่า
ครับ
อืม
คือผม ภูมิใจในเรื่องนี้ฮะแล้วผมเชื่อว่าคนที่ได้ดูอะฮะเขาน่าจะรู้สึกถึงความ ดีอะไรบางอย่างของมันแบบที่แบบผมแล้วก็น้องๆเขาพยายามแบบ
อืม
ถ่ายทอดเนี่ยฮะแล้วโหขอบคุณมากเลยฮะที่เลือกครับ
ครับ เนี่ยอยากถามต่อเหมือนกันนะว่าแบบจุดไหนที่ทำให้เราคิดว่าหนังของเราเนี่ยถึงได้เป็นตัวแทนหนังไทยในการไปออสการ์ปีนี้
ครับ โอ้โหเอ้ย
ตอบยากไหมข้อนี้
ตอบยากตอบยากฮะ
ตอบยากเพราะว่าเท่าที่ฟังเมื่อกี้ผู้กำกับก็ยังงงอยู่
คือแต่ผมคิดว่า
ฮะ
มันอาจจะ คือผมเชื่อว่ามันมีข้อดี
มันมีของเอาเป็นว่าไปดูเอา
มัน ใช่ฮะใช่ฮะ
มันพูดออกมาไม่ได้จริงๆครับ
คือหน้าหนังอะหน้าหนังโปสเตอร์อะไรก่อนนะเนี่ยมันจะดูเด็กๆอะฮะ
อืม
ครับ
ค่ะ
แต่ว่า ไอเนื้อในหนังจริงๆมันไม่ได้เด็กขนาดนั้นนะฮะมันก็เลย
อ๋อ
ว้าว
โทนี่ว่าไง
อ่ะถามน้องโทนี่ดีกว่า
เออคล้ายๆกันเลยครับผม
ครับ
จริงๆผมรู้สึกว่าคนที่ไปดูหนังเรื่องนี้จะรู้สึก feel good
อืม
อืม
มากๆครับคือ เด็กทุกคนในเรื่องเนี้ยแล้วผมรู้สึกว่าเราตั้งใจแล้วเราชอบเรื่องนี้กันมากๆพอเราไปตื่นแต่เช้าก็คือมีแต่ความสุขมีแต่ความแบบเออตั้งใจอยากตื่นมาในกองแต่ว่าคนที่ดูก็จะรู้สึกถึงสิ่งนั้นครับผมอืม
ครับ อืม ครับ
ผมคิดว่าจริงๆอ่ะหน้าหนังอะมันดูเด็กฮะแต่จริงๆเรื่องจริงพูดเรื่องชีวิตฮะ
อืม
มันก็เลย
เรื่องเรียวๆในชีวิตที่เชื่อว่าทุกคนน่าจะเคยมีประสบการณ์เรื่องเกี่ยวกับเพื่อน
ใช่ อืม
ประมาณนี้ใช่ไหมผมขอแบบย่อๆได้ไหมว่าแบบเนื้อเรื่องที่เราเล่าสื่อสารออกมาเนี่ยมันไปทิศทางไหนเรื่องย่อประมาณเนี้ย
เออ
จริงๆมันว่าด้วยเรื่องคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิต
ครับ
เวลาสั้นๆฮะแต่ว่ามันมีผลกับ
ความรู้สึก
จิตใจหรือตัวของคนคนนั้น
อืม
และเปลี่ยนแปลงให้คนคนนั้นน่ะมันเป็นคนคนนั้นแบบทุกวันนี้ฮะ
อ่า
จริงๆจริงๆเนื้อหามันพูดเรื่องนี้ฮะมันว่าด้วยเรื่องคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิต
ครับ
แล้วทำให้เราเปลี่ยนไปหรือเป็นเราทุกวันนี้
ช่วงเวลาสั้นๆทิ้งอะไรไว้ในชีวิตนะฮะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยฮะครับ
แล้วตอนที่คุณอัตตาเขียนเรื่องนี้เอาแรงบันดาลใจมาจากตรงไหนคะ
คือก็จากเพื่อนคนหนึ่งอะฮะ ในชีวิต
อืม
ที่เขาแบบ ตาย
อืม
อืม
ฮะแล้วก็แต่ว่าไม่ได้แด่คนคนนั้นขนาดนั้นนะฮะคือผมอะ
อืม
มันมีช่วงหนึ่งของชีวิตที่ผมก็นึกถึงแบบมัน จริงๆมันมีคนที่มันผ่านมาผ่านไปในชีวิตของเราแบบ
เยอะมาก
เยอะเหมือนกัน
อืม
แล้ว ผมอยากจะเล่าเรื่องนี้ฮะ
อืมแล้วทีนี้พอเป็นน้องโทนี่ที่เมื่อกี้ถามอายุน้อง19เราทำความเข้าใจกับ เรื่องราวแบบนี้ยังไงเพราะเราก็ยังไม่ได้ผ่านอะไรมาเยอะมากอะไรเงี้ยค่ะ
ครับจริงๆ ผมพยายามเข้าใจตัวละครเป้ครับที่ผมเล่นแค่นั้นเลย
อืม
สุดท้ายแล้วไออารมณ์ที่ความเข้าใจผมรู้สึกว่ามันมาเองโดยธรรมชาติพอเราเล่นเรื่องนี้ครับผม
ฮะ
อืม
คือตอนแรกผมแค่มีความแบบ เออเราจะเป็นเป้ได้จริงๆไหมเพราะตอนนั้นผมเพิ่งแสดงเธอกับฉันเสร็จแล้วผมต้องรับ
ครับ
อืม
เป็นบทอีสานซึ่งที่ค่อนข้างอยู่กับผมมานานพออยู่กับผมมานานมันเอาออกยากอยู่
อืม
ก็เลยเออต้องไปเวิร์กช็อปเยอะเลยครับเพื่อที่จะเป็นตัวเป้ครับผมอืม
ครับ นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่น่าจับตามองเพราะว่าอย่างที่เมื่อกี้น้องพูดถึงเธอกับฉันกับฉันใช่ไหม
อืม อืม
ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่อยู่ในแคนดิเดตที่จะได้ไปเข้าชิงออสการ์ในสาขาเดียวกัน
ครับ
แล้วก็เรื่องนี้เหมือนกัน
ใช่ครับ
สองเรื่องในปีเดียวกันมันไม่ใช่เรื่องง่ายและไม่น่าใช่เรื่องบังเอิญอ่ะ
เออ
เรารู้สึกไงบ้างที่แบบเฮ้ยอยู่ดีๆหนังสองเรื่องที่เราเล่นอ่ะ มันมีชื่ออยู่ในเนี้ย
ครับ
แล้วทางสมาพันธ์เขาก็คัดเลือกหนึ่งในนั้นมาเป็นเหมือนแบบตัวแทน
อืม
มันเหนือฝันมากครับ คือผมไม่คิดเลยว่าผมจะได้เล่นแล้วมันได้เข้าชิงเป็นตัวแทนประเทศไทยฮะ
ครับ
เพราะว่าในฐานะนักแสดงก็แค่อยากทำหนังและตัวละครให้ดีที่สุด
ดีที่สุด
คือเป้าหมายผมคือผู้กำกับเขาเขียนบทแค่อยากให้ผู้กำกับรู้สึกว่าเออแบบเฮ้ยเลือกมาถูกนะแบบทำให้หนังดีขึ้น
อืม
แต่พอได้เป็นอย่างนี้ก็คือแบบเออมันเหนือฝันมากเพราะว่าที่ผ่านมาผมได้เห็นนักแสดงที่ผมชอบ
ครับ
ได้ไปเป็นเข้าชิงเป็นตัวแทนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แล้วพอเป็นเราเราดีใจมากครับผมเราดีใจที่คนอื่นเห็นความตั้งใจและความดีของ หนังที่เราตั้งใจทำกันครับ
โหตอนนี้จะบอกว่าพูดอย่างนี้เราเองสองคนก็ยังอยากไปดูแล้วเลยวันนี้ซึ่งก็เข้าอยู่ในโรงภาพยนตร์แล้ว
ครับ
ต้องไปดูครับ
สุดท้ายนี้อยากให้คุณอัตตาแล้วก็น้องฝากนิดนึงค่ะ
โทนี่อยากพูดก่อนไหม
เอากันเลยครับ
คือผม คิดว่าเรื่องเพื่อนไม่สนิทอะฮะ จริงๆ เราทุกคนต้องเคยมีใครสักคนที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตเราแล้วมันค้างอยู่ในใจอะฮะ
ครับ
ผมเชื่อว่าไปดูหนังเรื่องนี้ ดูเสร็จเดินออกมาจากโรงหนังอะฮะ เราน่าจะนึกถึงคนคนนั้นนะฮะแล้วผมเชื่อว่ามัน ทุกคนเนี่ยมันมีคนคนนั้นอยู่ในชีวิตอะฮะ
อืม
ครับ
ครับ
คือบางทีเราอาจจะไม่ได้ลืมหรอกแต่ว่า มันก็ยังคงอยู่ในใจของเราบางทีคนคนนั้นอาจจะชัดเจนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้อย่างเงี้ยเหรอกับความรู้สึกที่ทำให้เราคิดถึงเพื่อนคนหนึ่งในชีวิตที่เขาไม่อยู่แล้ว ประมาณนั้นอ่ะ
คือไม่ต้องตายก็ได้นะฮะ
ครับ ครับ
ไม่ต้องตายก็ได้นะ
ก็คือยืมเงินแล้วไม่คืนแล้วมันหายไปประมาณนั้น
ครับ
แล้วอาจจะนึกถึงคนคนนั้นขึ้นมาทันทีแล้วก็ไลน์ไปทวงได้
ใช่ฮะ
นะครับ
ครับ
อ่ะน้องโทนี่ ฝากนิดนึง
ครับผมก็เพื่อนไม่สนิทนะครับตอนนี้ก็อยู่ในโรงภาพยนตร์แล้วอยากให้
ครับ
ไปดูกันจริงๆครับคือพวกเราตั้งใจกันทุกคนเลยและเป็นเรื่องแรกของเพียตาด้วย
ครับ
แล้วก็ได้เข้าได้เป็นหนังเข้าชิงออสการ์ครับเป็นตัวแทนของประเทศไทยก็รู้สึกว่า คนที่ดูน่าจะชอบกันมากๆและจะไม่รู้สึกเสียดายกับตังค์ครับผมครับ
นี่เพราะว่านักวิจารณ์นักรีวิวเขาบอกว่าอย่าตัดสินแค่ตัวอย่างหนังก็แล้วกันเพราะ
เยี่ยม
ใช่ครับ
ฉะนั้นเปิดใจไปดูกันนะฮะทุกโรงภาพยนตร์วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะฮะ
อืม ขอบคุณครับ
ขอบคุณค
ขอบคุณมากๆนะครับและ
ขอบคุณครับ
่ะ
ขอให้คว้ารางวัลออสการ์กลับมาให้ได้นะครับ
โอ้
กดดันไหมวันนี้พวกเราลาไปก่อนสวัสดีครับ
โห
สวัสดีค่ะ
ดีครับ
สวัสดีครับ